เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่จังหวัดนครพนมนะครับทุกคน ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ 14 องศา โอ้โห หนาวมากครับ เอาละใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องตี๋รีวิวด้วยนะครับ วันนี้ เราก็ จำเป็นต้องมาจากลาเจ้าคันขาวแล้วนะทุกคน นี่ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาก็ 4 ปีนะครับ แล้วก็ ไปไหนด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันนะทุกคน วันนี้ก็ จำเป็น ก็ต้องให้เขาไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่นะครับ คนเราก็ต้องมี เป้าหมายแล้วก็ ยอมเสียดีกว่า ยอมเสียตอนนี้ ดีกว่าที่จะไม่ เหลืออะไรเลยนะครับทุกคนในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะ เมื่อก่อนก็อยู่กรุงเทพแต่ตอนนี้ผมกลับมาอยู่นครพนมแล้วนะครับ ก็ขายต่อให้กับ เขาไปแล้วนะครับ กระบะคันนี้นะ ผมขายต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน อันนี้นี่ของข้างหลังคือขนมาจากกรุงเทพเมื่อวานนะครับ มาถึงตอนประมาณ 4 ทุ่ม ก็ต้องจำใจนะครับผม ก็คิดถึงนะ ก็ดีใจกับเจ้าของคนใหม่ด้วยนะครับ คันนี้ก็อยู่กับผมมาประมาณ 4 ปีนะครับทุกคน 4 ปีที่เรา ร่วมทุกข์ร่วมสุข จะขายให้คนอื่นมันก็ เสียดาย อ๋อ แต่ที่ผมขายให้นะครับ ก็เป็นน้องครับ เป็นน้องชาย น้องชายแท้ๆนะ ก็เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงแล้วครับทุกคน รถวิ่งแค่ 30,000 กิโลเองนะครับ มาผมพามาดู นี่ทุกคน รถคันนี้วิ่งแค่ 30,000 กิโลเองนะ นี่ครับ ก็ดีใจกับน้องด้วย น้องจะได้ใช้รถดีๆนะ รถ 4 ปีวิ่งแค่ 30,000 กิโล ผมว่ามันโอ้โหนะ นี่ครับ อันนี้ของที่ขนมาจากกรุงเทพทุกคน ภารกิจวันนี้เราก็ต้องขนของนี่ลง อันนี้ก็บ้านเราอยู่นี่ แม่มาแล้ว แม่มาแล้วนู่น ก็เดี๋ยวขนของเสร็จแล้วก็ไปล้างรถ ส่งมอบให้กับ น้องชายของเรานะ ดีแล้วที่ไม่ขายให้คนอื่น ขายให้น้องชายเราเนี่ยดีแล้ว ทุกคนมาดูไมล์นี่ 35,891 กิโลรถ 4 ปีนะทุกคน โอ้โห นี่คือแบบนะ เป็นรถคู่กายของเราที่ใช้มา 4 ปีกว่าๆพูดถึงเสียดายไหมผมก็เสียดายนะ แต่ทำไงได้ทุกคน มันจำเป็นนะ ที่มันต้อง ปล่อยเข้าไป ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจครับ แต่ก็นั่นแหละ ความจำเป็น เนาะเราไม่ตายหาใหม่ได้นะทุกคนของนอกกาย ก็เดี๋ยวรอเจ้าของใหม่มารับนะครับ เดี๋ยวรอน้องชายผมมารับเดี๋ยวผมเอาของลงก่อนไปเดี๋ยวรอน้องชาย นี่เราก็ล้างรถก่อนส่งมอบนะครับทุกคน เรายืมไปขนของนะ ยืมรถน้องตัวเองไปขนของที่กรุงเทพเราขายไปแล้วไงยืมไปขนของที่กรุงเทพเสร็จกลับมาแล้วก็มาล้างให้ เอาเลยทุกคนครับ ตอนนี้ก็เจ้าของใหม่ก็จะมารับเจ้า ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้แล้วนะครับทุกคน ลาก่อนครั้งสุดท้ายนะ ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่นะครับไอ้เจ้าขาว ไอ้ตัวนี้ผมเรียกไอ้ฉลามขาวนะครับทุกคน ก็รอชมนะครับทุกคนว่าคันต่อไปที่ผมจะซื้อเป็นรถอะไร แต่ก็คงใช้เวลาอีกนานครับทุกคน ถึงจะได้รถคันใหม่นะ คิดถึงนะเนี่ย แอบเสียใจด้วยตอนนี้ ลาก่อนเจ้าฟอร์ดนี่ไปล้างมาใหม่กริบเลย ลาก่อนนะ ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่นะ เอาละครับทุกคน บ๊ายบาย ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่ละโชคดีนะ โอเคทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋รีวิวด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน Let's go.